สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินกันมาถึงจุด บริเวณอีกฝั่งหนึ่งของ สามพันโบกนะครับ เพราะ เมื่อ ตะกี้เนี้ยที่เราเจอพี่เจี๊ยบเนี่ย เรายังอยู่ตรงฝั่งนู้น มันก็จะมีร่อง กั้น สองฝั่งไว้ เป็นเหมือนคล้ายๆคลองแต่จริงแล้วไม่ใช่คลองหรอกไม่มีน้ำ แล้วก็เดินหาทางเดินข้ามมา พอข้ามมาปุ๊บเนี่ยเราเดินขึ้นมาถึงได้บนจุดด้านบนสุดเหมือนคล้ายๆถ้าเป็นตึกก็คือเป็นเหมือน ดาดฟ้า เราเดินมาถึงข้างบนปุ๊บเนี่ยก็จะเจอ หลุม ตรงนั้นห้องหนึ่งสวยดี แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ ก็ชมเลยครับ ตอนนี้จะเป็น สระมรกต น้ำไม่เน่าเลย ซึ่งจริงปกติถ้าน้ำที่ขังอยู่กับ อะไรที่มันนานๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเน่าใช่ไหม ถ้าเกิดอย่างบ้านเราเอาน้ำขังไว้หรืออะไรเงี้ยจะเน่า แต่นี่ไม่เหม็นไม่เน่า เป็นออกสีเขียวๆ เป็นพวกตะไคร่อ่ะ มันมีตะไคร่ มันก็เลยเขียวไง เขาเลยเรียกสระมรกต จริงๆแล้วมันไม่ได้อันซีนหรือว่าแปลกประหลาดอะไรหรอก แต่ว่ามันมีตะไคร่น้ำ ก็เลยเขียว เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตรงนู้นอีกทีหนึ่ง เพราะว่า พี่ คนขับรถสองแถวเนี่ยที่บริการนักท่องเที่ยวเขาบอกว่า มันจะมี อะไรห้องมิกกี้เมาส์ มีอะไรไม่รู้อีกตั้งหลายหลายชื่อแปลกๆ แต่ว่าเรายังเดินไปไม่ถึงตอนนี้เราเดินมาถึงแค่ตรงชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็คือชั้นบนสุดเนี่ย รถเราอยู่ตรงนู้นเนี่ยเราจอดทิ้งไว้เนี่ยเราจะพาเดินไปดูอีกทีนึงสวยครับไปครับ ครับ แล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็เดินมาจาก สระมรกตเมื่อกี้นิดเดียวเดินมาประมาณ 35 ก้าว ก็มาเจอ กับ เขาเรียกอะไรเหมือนแกรนด์แคนยอนน่ะ เหมือนหุบเขาอะไรเงี้ยสวยดีครับมันก็ เหมือนแค่ธรรมชาติมันทำไว้แล้วดูเหมือนมีหัวสิงโตหัวหมาอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย คล้ายๆถ้ามองเผินๆก็เหมือนภูชี้ฟ้าดีเหมือนกัน นะครับลองแพนดู น้องหนึ่งลองแพนดูนะครับ สวยดีครับผมว่ามันก็แปลกดีนะธรรมชาติเนี่ย ช่างสร้างสรรค์นะเนี่ยหัวหมาเนี่ยผมว่าน่าจะตรงนี้ที่เขาเรียกว่า หัวหมาแน่เลย เดี๋ยวคงต้องหามิกกี้เมาส์อีกที่นึงมันอยู่ตรงไหน ถ้า มีโอกาสนะครับ มากันเนี่ยผมก็แนะนำว่าอย่ามาคนเดียว คือมากันเป็นกลุ่มๆก็จะดีครับเพราะว่า มันค่อนข้างเปลี่ยว มันก็ อันตรายเหมือนกันเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเราเดินกันมา2คนเนี่ย วันนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยซึ่งถ้าเกิดมีใครแอบ ตีหัวเรา <laughs> เอากล้องก็ซวยไปครับ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเวลามาก็แนะนำให้มาเป็นกลุ่มแล้วก็เตรียมน้ำดื่มด้วยเพราะว่าอากาศร้อนมาก คือมันร้อนร้อนร้อนแดดนะครับไม่ได้ร้อนอะไรมันร้อนแดด แล้วเดี๋ยวไปเดินต่อโอเคครับ ครับแล้วเราก็เดินมาถึงละ ไอ้ตรงห้องหัวหมาหัวสิงโตอะไรเนี่ย ก็สวยดีครับ เนี่ยก็มานั่งพักผ่อนถ่ายรูปกันไปแชะสองแชะแล้ว ก็ดู มันโค้งสวยดีเนาะ แต่ผมก็ถ่ายรูปไม่เป็นไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ มันออกมาเหมือนที่ตาเห็นก็เลยเอาคลิปนี่แหละมาฝาก ก็อยากให้ มาเที่ยวกัน ทางเนี้ยแถวอะไรเนี่ยอำเภอ โพไซเนี่ยเขาจะได้มีรายได้กัน มากันแล้วกันครับ ชมภาพเลยครับ
สวัสดีครับ ก็ หนึ่งในทีมงานของเล็กเด็กช่างกลครับ เมื่อสักครู่พี่เล็กก็พูดถึงผาที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็แกก็ออกตัวเหมือนว่าแกไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงนะครับ วันนี้ พี่เล็กจริงๆแล้วพี่เล็กแกเอา นำกล้อง Nikon D700 นะครับ แล้วก็ เลนส์ที่ถูกเรียกว่าเลนส์ตาปลาหรือว่า Fish Eye เนี่ย ถ่ายลงไปในหลุมเนี่ย ซึ่งมันดูกว้างมาก ผมไม่แน่ใจว่ามันขนาดกี่ไร่นะครับ ต้องฝากไว้ให้เพื่อนๆคอยติดตามรูปถ่ายของพี่เล็ก ด้วยเลนส์ Fish Eye ตัวนี้ จากเว็บไซต์ของพี่เล็กเอง หรือว่าการติดตามที่ Facebook ของพี่เล็กด้วยครับ ติดตามชมรูปจากพี่เล็กครับ
ครับแล้วตอนนี้ก็คือมาถึงตรงจุด ที่จะ ไปตรงจุดจอดรถแล้วเพราะว่าตรงนู้นเนี่ย หลังจากที่ผมดูตรงช่องเขาไอ้ช่องหลุมเหมือนแกรนด์แคนยอนอะไรตรงนั้นเนี่ยมองไปฝั่งตรงข้ามผมว่ามันไกลไปก็เลยไม่ไปดีกว่าก็เดี๋ยวต้องไปเที่ยวตรงจุดอื่นอีกก็เลยเดินกลับมานี่พอเดินกลับมาปุ๊บเนี่ย ก็มาเจอกลุ่มภาพ อยู่หน้าผาหินเนี่ย ซึ่งมันจะเหมือนกับผาแต้ม ที่เรากำลังจะไปซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็น ของจริงหรือของปลอม ซึ่งรูปที่เห็นเนี่ย รูปที่เห็นเราเขียนอยู่เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นรูปลักษณะของโบราณ แต่สีที่ผมเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ย มันไม่น่าใช่อะครับอันนี้คือความสงสัยของผมส่วนตัวนะ เพราะว่าจากระดับน้ำแม่น้ำโขงที่เวลาท่วมสูงขึ้นมามันขึ้นมาถึงบนนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเวลามันโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีซีดมีอะไรบ้างแต่สีมันดูแบบไม่สม่ำเสมออะผมให้เปอร์เซ็นต์เป็น 70% ว่าน่าจะเขียนขึ้นมาใหม่ แต่ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอบถามกับคนพื้นที่หรือจะไปหาข้อมูลมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมัน ปลอมหรือมันจริงแต่เห็นแล้วก็อึ้งนะถ้าเป็นของจริงนี่ก็ถือว่า ก็ ผาแต้ม @สามพันโบก unseen เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ใช่ก็ คิดซะว่าซ้อมสำหรับคนที่ไม่ได้ไปผาแต้มก็ถ่ายรูปคู่กับที่นี่ได้เลย โอเคครับก็สำหรับ คลิปแรกเนี่ย คลิป สามพันโบก from เด็กช่างกลสตูดิโอเนี่ยก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคลิปทำอะไรพอดีว่าเราในหนึ่งในทีมงานคือน้องหนึ่งเนี่ยที่เป็นช่างภาพที่ถืออยู่เนี่ย กล้องเขาถ่ายวีดีโอได้แล้วก็เลยถ่ายเก็บไว้เล่นกัน แล้วก็เลย จะรีวิวเอาไว้ให้เพื่อนๆดูสนุกๆถ้าสนใจ หรือว่าชอบก็มาเที่ยวกันนะครับ ขอบคุณครับ